เพียงนี่วัยรุ่น ฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ยกูหนาวเว้ยอัน
เฮ้ยมีแต่คนจีนไม่มี
แป๊บนึงนะ
A hostile firefly is attacking me.
Target located. I hit him. Target located. I hit him. A hostile firefly is attacking me. Target located. I hit him. Another firefly bites the dust.
แต่ ใครก็ได้ ใครก็ได้ support ที เบอร์สี่แม่งโคตรโหดแม่งวิ่งไปคนเดียวกูบอกเลย เหี้ยแม่งวิ่งไปคนมันเกิด เหี้ยเบอร์สี่โคตรโหด
Target located. I hit him.
คอยกูจัดให้ไง ผมซับ เฮ้ย เฮ้ย สวยสวย
เฮ้ยทำไมมันอยู่ใกล้จังวะ
ทุบ เดี๋ยวพี่เองไอ้น้อง
เฮ้ยแม่งมาละ
Target located. I hit him.
สวยสวย
Target located. I hit him. Target located. I hit him.
แพ้
Target located. I hit him. Target located.
เบอร์หนึ่งข้างเรา
I hit him.
สวย
Target located.
ของ แน่ ของแน่
I hit him.
ใครอยากได้ของมาเอานะ
เบอร์หนึ่งไม่เห็นหรอข้างๆนั่งอยู่เลยเนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกดปาดให้กดปาดให้ของเต็มเลยนะ ไม่เห็นครับเมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยเลยจริง
ถ้าเมื่อกี้มันขยับได้ตายแล้วนะ
เบอร์อยู่เบอร์อยู่ เก็บของเลยเนี่ยมีกล่องเต็มเลยอ่ะ ตรงเบอร์สองอีกสองกล่อง เก็บของเลยเก็บของ ทำให้อิ่มเนาะ
ใครจะเอาก็เอาเลยผม
เก็บเสร็จไป
ตอนนี้ก็ ไข่มดอ่ะ
เก็บเสร็จไปฟาร์มต่อก็ได้ เอาเลยเอาเลยใครเอาเลย
อย่าบอกนะว่าพวกมันออกกันอ่ะทำไมดาบไม่ขึ้นวะ
ไม่ออกหรือเปล่า ไปฟาร์มไปฟาร์มเนี่ย
ไม่รู้อะ
ว่าจะเปลี่ยนห้อง จะเปลี่ยนห้องไปเจอคนไทย ไปวัดเวกับพวกคนไทย
ปืนแม่งนิ่งจัดเลย
ไม่ได้ต่อดีอะ
ดาบไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย
เออมันออกแล้วมั้งมีใครจะฟาร์มไหมถึงจะออก
ใช่ เพราะว่า15 วิมันก็ มันควรออกมันควรเกิดแล้วนะ
เออวัยรุ่น ใครจะฟาร์ม เบอร์สี่เขามา เบอร์สี่เขาลงไปฟาร์มแล้วไปฟาร์มฟาร์มไปแล้ว
进攻！全力进攻！
แต่เบอร์สี่แม่งโคตรสุดบอกเลย เฮียตอนแรกอะวิ่งไปคนเดียว <laughs> แล้วผมเห็นไง
ดาวก่อนเหมือนกัน
ผมเห็นผมเดินตามหลังอะ เนี่ยโคตรสดอะ
สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอ้ยมาละมาละดาวนึงเอ้ยดาบหนึ่ง นี่แม่งมันยังไม่ออกกันพวกนี้
มาสองตัวละ
ยังไม่ออกกัน พวกแม่งไม่ออกกันเลย แสดงว่าอยู่กันครบไหม
มันอยู่แถวไหน ตรงมาร์คม่วงเหรอ
แป๊บนึง อืม เช็คเลย เฮ้ยโทรศัพท์กากอะไรวะตอนนี้ไอ้เหี้ย ไม่เจอ อยู่ไหนกันนอ
ของจริง มีแต่ตัวตึงแน่จริง
มีตัวเปล่าวิ่ง เออ วิ่งเป็นไก่เลย น่าจะไอตัวที่แม่งนั่ง น่าจะตัวที่นั่งอยู่เฉยๆที่ผมฆ่าตายแล้ว เพราะว่าดาบผมขึ้น น่าจะมีแค่แม่งตัวเดียว
Target located. I hit him. Target located. I hit him.
เจออีกตัว
Target located. I hit him.
เห็นไหม ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
Target located. I hit him.
มันติดลูกผม มันติดลูกปิงปองผมอยู่
อืม เบอร์สี่ใช่ไหม
ไงเห็นไหมน่ะ
เบอร์สี่ไปแล้วเบอร์สี่ไปเปิดรอบ เบอร์สี่ไปเปิดรอบแล้วตาม
โคตรสุด เป็นเหมือนต้นเกมไม่เอานะ
เปิดก่อนได้เปิดก่อน อยู่ข้างล่าง
มันน่าจะเก็บกรอบผมไปใส่
เราต้องลงข้างล่าง แต่ลงทางเนี่ย
ไม่
Triple kill.
ดาบก็ยังเป็นอยู่
เฮ้ยมันมาสองตัวขึ้นสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งใส่กล่องฟ้า
Stay close. It's dangerous here.
ยุงแม่งก็กัดจังไอ้เหี้ย นั่นไงขึ้นมาแล้วใช่ปะ หน้าเบอร์หนึ่งอะ
ไม่เห็นจริง
เมื่อกี้ขึ้นเกาะสี่หมอกสี่นะ
ๆมีแต่บอก เฮ้ยนี่ไง
Target located. I hit him.
ค่อยว่าแล้ว โจเซียค่อยไป
<laughs>
บอทก็นึกว่าบอสเอาโลดหมวกสี่เกาะสี่
มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เนาะ รอ
ดาบกระเบิดแล้ว บ่มีดาบแล้ว
ไป สถานีถัดไป ออกเปลี่ยนห้องหรือว่าข้ามแมป โอเค ไปออกเลย
Let's go อุ้ยยุง
Stay close. It's dangerous here.
โอ้ยบอท กะโหลกกะลา
Killing spree.
อยาก เรียกบักสัตว์เอ้ยมาเว้นไอ้เหี้ยโอ้บักสัตว์เอ้ยแดกข้าสวยกู อีแดกไงล่ะบักห่าหมานี่ คำหยาบคายพี่